สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เข้าไปในงานก่อนนะ กัน มาได้ไงอ่ะ ฉันจำได้ว่าไม่ได้เชิญนะ
ขอคุยด้วยหน่อย มีเรื่องสำคัญจริงๆ
กันจะมาที่นี่อีกทำไม เราจบกันไปตั้งนานแล้วนะ
กันไม่ได้อยากจะมาทำรายงานของพึ่งนะ แต่กันมาเพื่อช่วยพึ่งต่างหาก
ช่วยอะไรอ่ะ ตอนนี้เพิ่งกับไอซ์เรามีความสุขดี
ยกเลิกงานแต่งเถอะนะ และพึ่งยังไม่ตาย
อืม สาหร่ายจาบันกินกับมันเนี่ยเข้ากันสุดๆเลยอ่ะ
จริงแกกินกับอะไรก็เข้ากัน ฉันว่าฉันสั่งเพิ่มดีกว่า ตอนนี้มีโปรซื้อสองแถมหนึ่งอยู่พอดี
อืม เออพึ่งแกจำตอนที่อาจารย์ถามฉันได้ปะ
จำได้ดิ
แล้วถามว่าฉันไปเอาข้อมูลมาจากไหนโคตรน่าอายเลยอะแก
ก็ฉันบอกแกแล้วไงว่าให้เช็คแหล่งอ้างอิงดีๆ
มันเยอะอ่ะ
คุยอะไรกันอยู่จ๊ะ
คุยเรื่องอาจารย์ที่ปรึกษาอีฟเขาอะเออกันมาพอดีเลยแกไปเดินเล่นตลาดนัดกันไหม
ได้ดิ อยากไปหาขนมกินพอดีเลย
ฉันอยากกินโมจิครีมชีสอ่ะ
เออฉันก็อยากกิน
งั้นรีบกินข้าวกันเลย กินเสร็จแล้วก็ไปกัน
เฮ้ยอีฟ แกอยากดูดวงปะอยู่ๆฉันก็อยากดูดวงขึ้นมา
อืมลองดูหน่อยก็ได้
งั้นไปกันเลยนะ เดี๋ยวฉันเดินเล่นรอแถวนี้แหละ
เอ้า ไม่ไปดูด้วยกันเหรอ
ไม่เอาอ่ะ กันไม่อิน
ยื่นมือมาสิ
เป็นไงบ้างคะ
ตอนเด็กๆ เคยประสบอุบัติเหตุหนัก นอนโรงพยาบาลเป็นเดือนๆเลยใช่ไหม ช่วงนี้ระวังตัวหน่อยนะ เดี๋ยวจะได้เข้าโรงพยาบาลอีกเป็นเดือนเหมือนกัน ฉันขอพูดตรงๆนะ เธอจะอายุไม่ยืน อาจจะถึงคาดตอนอายุยี่สิบเจ็ด
พึ่งไหนยื่นมือมาให้ยายดูหน่อยสิอืม
เป็นอะไรเหรอคะยาย ลายมือหนูไม่ดีเหรอ
อะไรนะแม่ พึ่งมันอายุไม่เท่าไหร่เองนะ
ใจเย็นก่อนนะฟ้า แม่เห็นลายมือเจ้าพึ่งมันแล้ว ถ้าไม่รีบทำบุญใหญ่ ถือศีล ปล่อยสัตว์ใหญ่ๆ เพื่อต่ออายุ มันอยู่ไม่ถึงยี่สิบเจ็ด
ไม่จริงมั้งแม่ ตอนเกิดแม่ยังบอกเองเลย ว่าหลานเป็นเด็กดี ชีวิตจะมีความสุข
แต่สิ่งที่แม่เห็นน่ะ มันชัดจริงๆนะลูกช่างเถอะ แม่อาจจะดูผิดก็ได้ ลายมือเด็กอ่ะมันยังไม่นิ่งเท่าไหร่
ใครๆก็รู้ว่าแม่มีญาณหยั่งรู้ ถือศีลปฏิบัติธรรมมาตลอด ทำนายไม่เคยพลาด
แม่ก็อยากให้ครั้งนี้มันพลาดเหมือนกัน แม่รักพึ่งมันนะ มันเป็นหลานคนเดียวของแม่
ค่ะ ยายหนูก็เคยบอกไว้เหมือนกัน
แต่ก่อนหน้านั้น หนูจะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และมีชีวิตครอบครัวที่ดีมากๆเลยแหละ ไม่ใช่คนนี้ หนูจะมีแฟนอีกคนหนึ่ง แล้วจะได้แต่งงานกับคนนั้น
ฉันว่าหมอดูคนนั้นก็แม่นอยู่นะแก ทักว่าแกจะเข้าโรงพยาบาล แล้วนี่ไปทำอีท่าไหนให้มันตกบันไดได้เนี่ย หยุดเป็นเดือนแน่
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะแก เหมือนเหยียบอะไรลื่นๆแล้วก็เสียหลักไปเลย
อาจจะแค่บังเอิญหรือเปล่า อุบัติเหตุอะมันเกิดได้เสมอแหละ
แต่ตอนเขาทักเรื่องวัยเด็กก็แม่นอยู่นะกัน
เรื่องพวกนี้มันกว้าง ใครๆก็เคยเกิดอุบัติเหตุกันทั้งนั้นแหละ อย่าเอามาคิดมากเลย
กัน ปีเนี้ยเพิ่งได้โบนัสเยอะมาก ว่าจะพาไปเลี้ยงดินเนอร์ดีๆสักมื้อ
อ๋อ
กันเป็นไรไปอ่ะ ดูเครียดๆนะ ทุนไปเรียนต่อ อเมริกาเลยเหรอ
เรียนอ่ะไม่กี่ปีเองพึ่ง แต่อาจจะต้องอยู่ใช้ทุนต่อ ก็น่าจะหลายปีเลย แต่ถ้าพึ่งไม่อยากให้กันไปอ่ะกัน
เราเลิกกันเถอะ
ทำไมพึ่งพูดแบบนี้อ่ะ
ถ้าเราต้องอยู่ไกลกันขนาดนั้น อย่ามีพันธะรั้งกันไว้เลยดีกว่าไหม
แต่กันรักพึ่งนะ กันไม่ไปก็ได้
ทำตามความฝันตัวเองเถอะกัน อย่าให้เรื่องของเรามาปิดกั้นอนาคตของตัวเองเลย คนเราต้องเดินไปข้างหน้า เชื่อพึ่งนะ
กันขอโทษนะ
โชคดีนะกัน
พึ่ง พี่พาพนักงานใหม่มาแนะนำไอ้นะ
ยินดีที่ได้ร่วมงานนะครับ คุณพึ่งครับ ผมขอรายงานของเดือนที่แล้วหน่อยครับ
ได้ค่ะ นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ เอ่อ คุณพึ่งครับ ตรงนี้มันเป็นยังไงเหรอครับ
อ๋อ อันนี้เป็นตัวเลขฝ่ายการตลาดอะค่ะ มันจะสอดคล้องกับตารางด้านล่าง นี่ก็เย็นแล้วนะ ไอซ์ยังไม่กลับอีกเหรอ
งานผมยังไม่เสร็จเลยครับ แล้วคุณพึ่งล่ะ
เหลือใช้งานอีกรอบหนึ่งก็เสร็จแล้วค่ะ
คุณพึ่งส่งให้ผมดูอีกรอบก็ได้นะครับ ผมจะได้เช็คก่อนเข้าประชุมพรุ่งนี้
ได้ค่ะ ส่งเมลไปให้แล้วนะคะ
ครับคุณพึ่ง คุณพึ่งครับผมว่าตรงนี้ตัวเลขมันแปลกๆช่วยมาดูให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
ตรงไหนเหรอคะ
ตรงนี้ครับ
ขอบคุณไอซ์มากนะ ถ้าไม่ได้ไอซ์ช่วยเช็คงานอีกรอบอะงานผิดแน่เลย
ไม่เป็นไรครับคุณพึ่งตั้งใจทำงานมากผมรู้คุณพึ่งครับ
ว่าไงคะ
ผมมีเรื่องอยากจะบอกคุณพึ่งครับ
ค่ะ
ผมชอบคุณพึ่งนะครับเป็นแฟนกับผมไหม
ค่ะ
กันกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
อ้าวยิปกลับมาได้หลายเดือนแล้วอ่ะเพิ่งจะได้งานที่นี่เอง
อืมแล้วไปอเมริกามาเป็นไงบ้างสนุกปะ
ก็ดีนะแต่เหนื่อยเออแล้วพึ่งอ่ะเป็นไงบ้าง
แหมเลิกกันแล้วจะถามอีกทำไม
ก็ถามในฐานะเพื่อนเก่าไงเขาสบายดีใช่ปะ
อย่าว่าแต่สบายดีเลยมันน่ะมีความสุขมากตอนนี้กำลังจะแต่งงานแล้วด้วย
จริงเหรออืมงั้นก็ดีใจด้วยนะเป็นไรไปยิปทำไมทำหน้าแบบนั้น
แกจำหมอดูตอนเราเรียนได้ปะที่ทักเรื่องเพิ่งจะเกิดอุบัติเหตุอะ
นานมากแล้วนะทำไมหรอนี่อย่าบอกนะว่ายังเชื่อเรื่องพวกนั้นอ่ะ
จำให้ฉันเชื่อได้ยังไงหมอดูเคยทักว่าที่พวกแกจะเลิกกันด้วยนะรวมถึง
เรื่องอะไรเขาทำนายอะไรอีกอะ
ก็ถ้าพึ่งมันได้แต่งงาน แล้วชีวิตครอบครัวมันมีความสุขจริงๆ มันจะตายตอนอายุยี่สิบเจ็ดอะ
เพิ่งแต่งงานวันไหนนะ
ก็อีกไม่กี่วันนี้แหละ
ถ้าหมอดูคนนั้นทักแล้วเป็นเรื่องจริงมาตลอด หมายความว่า ถ้าพึ่งแต่งงานก็จะถึงฆาตตอนอายุยี่สิบเจ็ด แต่ถ้าพึ่งไม่ได้แต่งงานล่ะ ถ้ามันไม่เป็นไปตามคำทำนาย พึ่งอาจจะรอดก็ได้ โอ้ย พึ่ง งานมันยังไม่เริ่ม ยกเลิกงานแต่งกันนะ เชื่อกันและทุกอย่างจะไม่เกิดขึ้น
ไม่ได้หรอก
ทำไมล่ะ พึ่งจะยอมแพ้โชคชะตาแบบนี้เหรอ
พึ่งไม่ได้ยอมแพ้ ถึงพึ่งรู้ว่าอีกไม่นานพึ่งอาจจะตาย แต่ขอเลือกใช้ชีวิตในสิ่งที่พึ่งเลือก ไม่ใช่สิ่งที่กลัว คนเราเกิดมาก็ต้องตายทั้งนั้นแหละกัน ถ้ามัวแต่กลัวว่าจะเป็นแบบนั้นเป็นแบบเนี้ย สู้ใช้ชีวิตให้มีความสุขไม่ดีกว่าหรอ
พึ่งก็พูดถูก งั้นกันขอให้พึ่งมีความสุขมากๆนะ กันมาอวยพรแค่นี้แล้วกัน
ขอบใจนะ
เจอกันอีกแล้วนะอีฟ
เอากัน เจอก็ไม่แปลกไหมก็ทำงานแถวนี้ไม่ใช่เหรอ
อืม ฉันขอถามเรื่องพึ่งได้ไหม ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างอะ
นี่แกยังคิดถึงเรื่องดวงนั้นอยู่ใช่ปะ
ฉันก็แค่
พึ่งอะมันสบายดี แล้วก็มีความสุขมากด้วย
จริงเหรอ
อืม นี่ น่ารักไหมล่ะ หลานฉันเอง ฉันกดเอฟเสื้อผ้าให้ทุกวันเลยนะ
น่ารักมาก พึ่งดูมีความสุขจริงๆ ไม่เห็นเหมือนกับคำทำนายหมอดูเลยนะ
แต่ก็เกือบอยู่นะแก ตอนพึ่งมันคลอดอะเกือบจะไม่รอดแล้ว ดีที่ไอเขากรุ๊ปเลือดเดียวกัน ก็เลยให้เลือดทัน
ดีแล้วแหละ ที่คนคนนั้นเป็นไอซ์ เขาอาจจะช่วยพึ่งได้จริงๆ